สำรับอาหารญี่ปุ่นแบบอิ่มคุ้มมาเป็นสไตล์ TEISHOKU ที่ร้านคาโบชาซูชิ เซตนี้มาพร้อมจานหลักแล้วก็ข้าวญี่ปุ่นนุ่มๆ แล้วยังได้เครื่องเคียงของกินอื่นๆแบบเต็มถาดเลยนะ พิเศษกว่านั้นคือตอนนี้ที่ร้านลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ถึง สี่ แบงค์แดงก็อิ่มคุ้มจุใจแน่นอน วันนี้เรามาที่ร้านคาโบชาซูชิสาขาลาดพร้าว สิบเก้า บรรยากาศญี่ปุ่นมีเชฟแบบทำอาหารให้ได้ดูน่ากินมากๆ วันนี้เรามาจัดเป็นเซต TEISHOKU บอกเลยว่าเหมาะกับคนที่อยากกินอะไรหลาย ๆ อย่างในมื้อเดียว มาเริ่มกันที่อิเคจิเมะ TEISHOKU ได้ปลาโลนินาจิหรือกระมงพร้าวเป็นซาชิมิเนื้อขาวที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว แล้วก็มีปลากระพงแดง ปลาฟูเอไดปลาฮาตะ มีซาบะดองด้วยอร่อยมาก นอกจากนี้ยังมีไข่หวาน ไข่กุ้ง ไข่ปลาคาเวียร์เป็นท็อปปิ้งมาอีก แค่ถ้วยนี้นะ ปลาสดหวานอร่อยอิ่มคุ้ม เซตนี้จาก เจ็ดร้อยเก้าสิบ เหลือแค่ สามร้อยเก้าสิบ เท่านั้น มาดูที่ไคเซน TEISHOKU กันบ้าง มีแซลมอนนอร์เวย์ ทูน่าคัมปาจิ ปลาไหลทะเล กุ้งแดง แล้วก็มีทูน่าสับผสมต้นหอม มีไข่หวานชิ้นใหญ่ๆ เซตนี้จาก หนึ่งสองเก้าศูนย์ เหลือแค่ หกห้าศูนย์ เท่านั้น ความอิ่มคุ้มอยู่ที่เครื่องเคียงด้วยให้มาแบบจัดเต็ม ซาบะหมักมิโซะย่าง สลัดไข่ตุ๋นอิโซเบมากิแล้วก็ผักดอง มะเขือเทศบิจิน มียูสุหอมสดชื่น แล้วก็ซุปใส สั่งเซตนี้ได้กินแบบสไตล์วิถีการกินสำรับอาหารญี่ปุ่นจริงๆ แล้วร้านคาโบชาซูชิทำออกมาให้เป็นเวอร์ชั่นที่แบบกินได้ง่ายขึ้น แล้วก็มีความแบบประณีตรังสรรค์ออกมาได้สวยงามน่ากิน รีบไปลองที่ร้านคาโบชาซูชิทุกสาขา